I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
สวัสดีครับพบกับผมเซียนพีเช่นเคยนะครับ หลังจากค่ำคืนของเมื่อวานนะครับยูโรปาลีกก็ ที่ผมได้ให้ไป4คู่นะครับก็จะมี ทางด้านของเวสต์แฮมนะครับและอันเบนติส และอันโซเซดัดแล้วก็ PSV นะครับที่ให้ไปก็ มาสรุปผลการแข่งขันก็คือ ทางด้านเวสต์แฮมครับเอาชนะ ราปิดเวียนนาไปด้วยสกอร์2-0นะครับผม มาทางด้านของเรอัลเบติสนะครับเปิดบ้านชนะเฟเรนวาลอชีนะครับ2-0เช่นกันครับ มาทางด้านของ เรอัลโซดานะครับออกไปเยือนโมนาโกครับโอ้โหพ่ายแพ้โมนาโกไป 2-1 นะครับเสียดายมากครับคู่นี้ ทางด้านของ PSV นะครับเปิดบ้านชนะสตอมกราดไป 2-0 นะครับก็ มาลุยกันใหม่ครับผม ของค่ำคืนนี้ก็จะเป็น บอล แบบเบาๆนะครับเพราะว่า พรุ่งนี้วันเสาร์ที่ 27 พฤศจิกายนครับก็จะให้ทีเด็ดอีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้บอลเยอะนะครับก็ต้องนั่งวิเคราะห์กัน ตั้งแต่เช้ากันเลยครับ มาดูของวันนี้นะครับที่ผมสนใจนะครับแล้วก็4ตัวเช่นเคยครับ จะมีทางด้านของสตุ๊ตการ์ทนะครับ เจอไมนซ์ 05นะครับกายาลี่เจอ ซาแลนิตาน่านะครับแล้วก็เวสต์บอมบิดนะครับเจอนอตติงแฮมแล้วก็แอตเลติกบิลเบานะครับ เจอกรานาดานะครับมาดูทัศนคติวันนี้นะครับว่าผมจะให้คู่ไหนไปบ้างนะครับ เริ่มที่คู่แรกนะครับสตุ๊ตการ์ทนะครับเจอมานะครับก็ มาดูกันเลยฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับสตุ๊ตการ์ทนี่5นัดหลังนี่ แพ้4นะครับชนะ1นะครับและเกมที่ชนะคือเป็นเกมกระชับมิตรนะครับไม่ได้เปิดให้เล่น ชนะทีมซูริกไปด้วยสกอร์ 1-0 นะครับแล้วก็ เกมล่าสุดในลีกเนี่ยเพิ่งแพ้ดอร์ทมุนด์นะครับออกไปเยือนมา ด้วยสกอร์ 1-2 แล้วก็แพ้บีเลเฟลแพ้เอาบวกแพ้โคโลนนะครับก็ ถือว่าผลงานไม่ดีเลยนะครับ ของสตุ๊ตการ์ทนะครับ มาดูของไมนซ์นะครับ เกม5นัดหลังสุดนี่ชนะ2เสมอ3นะครับถือว่า ในเกมลีกทำผลงานได้ค่อนข้างดีกว่าสตุ๊ตการ์ทนะครับ โดยในส่วนของไมนซ์เนี่ย นัดล่าสุดเสมอโคโลนมา 1-1 นะครับแล้วก็เสมอกันบักมา 1-1 ออกไปชนะบีเลเฟลด้วยสกอร์ 2-1 นะครับ แล้วก็เสมอบีเลเฟลในบ้านครับ 2-2 แล้วก็ออกไปเยือนออกไปเย่าชนะเอาบัวนะครับ 4-1 นะครับผม ก็โดยรวมแล้วไมนซ์นี่ ในลีกถือว่าทำผลงานได้ดีกว่านะครับ ได้ดีกว่าทางด้านของสตุ๊ตการ์ตนะครับ สตุ๊ตการ์ตนะครับ เปเยกิโน่นะครับ โค้ชของสตุ๊ตการ์ตจะไม่มีชื่อของซาซ่าคารันซิสนะครับ อองโซ เอริก ทอมมี่นะครับ 3 คนนี้เจ็บอีกแล้วนะครับ ในส่วนลายของ นาอุยลู อามาดา กับมาร์คเคม ต้องรอเช็คความฟิตกันก่อนนะครับ อีกคนที่งดลงสนามอย่างแน่นอนคือตองชี่คูลิบาลีนะครับ ปีกชาวฝรั่งเศสจะติดโทษห้ามแข่งเนื่องจาก สะสมใบเหลืองครบโควต้านะครับ ไม่สามารถทำการลงสนามได้นะครับ ต้องพักนะครับผม <coughs> แล้วก็ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในวันนี้ครับ ก็จะเป็นฟอร์เรนมุลเลอร์ คอนสแตนตินอส วันเดมา ฮิโรกิ อาตาคา โรเบโต วาตารุเอนโด โอเรล บอน่า ฟิลิปฟอสเตอร์ โอมามามูดนะครับ น่าจะประมาณนี้ครับ เพราะว่าตัวหลักนี่เจ็บ แล้วก็ ของตองชีก็ สะสมใบเหลืองครบนะครับ ก็ ผู้เล่นของสตุ๊ตการ์ตจะประมาณนี้นะครับ มาดูทางด้านส่วนของไมนซ์นะครับสเวลสันนะครับกุนซือของไมนซ์จะไม่มี โดมินิกคอร์นะครับ แล้วก็อองแดชอง เยเรมีอา เพราะอาการบาดเจ็บครอบงำนะครับ ในส่วนของลายของนิคลาสดาวเตอร์ ต้องทดสอบความฟิตกันอีกครั้งนะครับ แต่สำหรับสเตฟานเบล กองหลังสุดแกร่งนะครับ จะโดนแบนนะครับ นั่นทำให้สเวลสันต้องเรียกตัว ดาวิดเนเมตมาลงเสียบแทนที่นะครับ ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามนะครับ ก็จะมี โรบินตินเนอร์ ดาวิดเนเมต อเล็กซานเดอร์ มุสซา อิแช เลอันโด ชองโบตุส อารอนมาตินนะครับ โยนาธาน คาริมนะครับผม สตุ๊ตการ์ตนะครับ อาการหนักหน่วงไปแล้วช่วงนี้ หลังจากที่แพ้ติดกันมานะครับทำให้ร่วงไปหล่นอยู่ที่ 16 ของตารางเรียบร้อย ตรงข้ามกับนายครับที่กำลังเล่นได้ดี แข็งแกร่งโชว์ไร้พ่ายมา 4 นัดซ้อนกันในบอลลีกนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อันดับ 8 ของลีกเลย มาเกมนี้ครับเรทราคาบอลเปิดมาที่ไมล์ต่อปปนะครับ แนะนำเลยว่า ต่อไมล์ดีกว่าครับ เพราะของกำลังมา มันกำลังมีความมั่นใจนะครับ บวก กับฟอร์มของสตุ๊ตการ์ตที่แบบไม่ดีเลยนะครับ เพราะว่า 3 แต้มสำคัญอยู่ครับสำหรับ ไมล์นะครับผม สุดการช่วงนี้ย่ำแย่ครับ <laughs> คงคาดการให้แค่ยันไหวเท่านั้นครับเกมนี้ ผมให้ต่อไม้นะครับ ไม่ต่อไม้ก็ สกอร์ต่ำมีแน่นอนครับผม มาดูในคู่ที่2นะครับ กายาลี่นะครับเปิดบ้านต้อนรับมาเยือนซาแลนิตาน่านะครับผม ก็ฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับ กายาลี่นะครับผม เสมอ1แพ้4นะครับถือว่า ผมว่าฟอร์มพอๆกันเลยครับแบบว่า ฟอร์มกำลังอยู่ในช่วงขาลงนะครับของทั้งสองทีม ส่วนกายาลี่นัดล่าสุด เสมอซัสโซโลมานะครับ 2-2 นะครับผมแล้วก็ไปแพ้อตาลันตาแพ้โบโลญญาแพ้โรม่าแพ้ฟิออเรนติน่า แต่ว่าที่แพ้มาส่วนมาก ไปเจอทีมที่ ผลงานดีอยู่นะครับ มาดูของซาแลนิตาน่านะครับเปิด บ้านแพ้การมาเยือนของซับโดเรียนะครับ0-2 แพ้ลาซิโอแพ้นาโปลี แต่ไปชนะเวเนเซียนะครับในเกมเยือนแล้วก็ เปิดบ้านแพ้เอมโบลีมาครับ2-4นะครับ ถือว่า ทั้งสองทีมนี้ผลงานยังอยู่ในช่วงขาลงนะครับ ก็ พลพรรคชาวเกาะนะครับผลงาน5เกมหลังสุดยังไม่ชนะใครนะครับ จมอยู่ในโซนตกชั้นนะครับขณะที่สภาพความพร้อมนั้น จะขาดเซนเตอร์แบ็กตัวเก่าอย่างดิเอโกโกดินนะครับที่เจ็บเพิ่มเข้ามา ส่วนการจัดทัพคาดว่าวอเตอร์จะวางแผนในระบบ 4-4-2 เหมือนเดิมนะครับ อาเบโต กาซี่ อเลสซานโด เดโอล่า คอยปั้นเกมรวมกันนะครับ โดยสนับสนุนหัวหอก2แดนหน้าอย่างเจาเปโดและ บันเดกิต้านะครับลงล่าประตูในเกมนี้ มาดูทางด้านของกายาลี่นะครับอเลสซิโอ คันโย ลาอูเบลาโนวา อันเดียคาโบนี ลูกาเซปิเตลลี่นะครับก็ น่าจะได้รับโอกาสลงสนามนะครับในเกมนี้ <coughs> ขอไปนะครับช่วงนี้เสียง แย่ครับพอดีไม่ค่อยสบายนะครับผม มาดูกันที่ทีมเยือนอย่างซาแลนิตาน่านะครับภายใต้การนำทัพของสเตฟานโนนะครับผมฟอร์ม5เกมหลังสุดเก็บชัยไปได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ส่วนความพร้อมวันนี้ ตัวเจ็บนอกจากหน้าเดิมแล้วยังเสียสเตฟานสตานเบิร์กแนวรับตัวหลักที่บาดเจ็บ หมดสิทธิ์ลงสนามนะครับโอกาสคงจะตกเป็นของริคาโดกาโยโลนะครับ ลงทำหน้าที่แทน แล้วก็ แนวรุกตัวเก่าอย่างฟองลิเบอรี่นะครับ และ ส่ง แนวรุกตัวเก่าอย่างฟองลิเบอรี่นะครับลง คอยทำสวนแดนกลางนะครับ ปั้นเกมให้แนวหน้าอย่างเซดิกกอนโดนะครับกับซีมี่นะครับ ก็ มาดูนะครับ กายารี่เนี่ยได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับผมว่ามีโอกาสอย่างมากที่จะเก็บชัยชนะนะครับเพราะว่า ผู้มาเยือนอย่างซาเลตาน่าเนี่ย ก็ มีผลงานที่ค่อนข้างแย่นะครับ จริงๆทั้งสองทีมเนี่ยผลงานก็ เหมือนแบบขาลงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ แต่ซาแลนิตาน่าเนี่ย สถานการณ์ของพวกเขาตอนเนี้ยลังบวยของตารางนะครับ ในขณะที่กายารี่เนี่ยผลงานก็ ถือว่ายังไม่ดีนะครับ แต่เกมนี้มีโอกาสเพราะว่าได้เล่นในบ้านและส่งบอลนัดล่าสุดเนี่ยที่บุกไปเจ้าทัสโซโล 2-2 ทางกายารี่ก็เล่นได้ดีขึ้นนะครับเกมสวนกลับของเขาก็น่ากลัวนะครับโดยเฉพาะแนวรุกอย่างเจ้าเปโดและบันเดเกต้านะครับอันตรายครับสองคนนี้ เกมนี้น่าจะเอาชนะ ซาแลนิตาน่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าเกมนี้ ต่อกายารี่ครับ แน่นอนผมว่ากายารี่สามารถเอาชนะในบ้านได้ครับผม มาดูในเกมที่3นะครับ เวฟบอมบิดนะครับ เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนฟอเรสต์นะครับ ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับเวฟบอมบิด เสมอ2แพ้2ชนะ1นะครับก็ อยู่ในช่วงที่ช่วงแรก ขาขึ้นมากครับ เล่นดีมากครับเวฟบอมบิดมาใน5นัดหลังสุดนี่ก็ ออกไปเยือนแบ็กพูลก็เสมอ0-0นะครับ ออกไปเยือนฮันเดอร์ฟิลด์ก็แพ้ 1-0 แล้วก็ไปเสมอมิดเดิลสโบนะครับ 1-1 ชนะเฮาซิตี้นะครับ 1-0 แล้วก็ไปเยือนแพ้ฟูลแลมนะครับด้วยสกอร์0-3นะครับถือว่าผลงานยังไม่ค่อยดีนะครับเวสต์บรอมช่วงนี้ มาในเรื่องของฟอเรสต์นะครับ ฟอร์ม5นัดหลังสุดถือว่าค่อนข้างดีนะครับเพราะว่า เสมอ4ชนะ3นะครับถ้าเทียบ5นัดหลังสุดกันนี่ฟอเรสต์นี่ ผลงานดีกว่าเวสต์บรอมวิชนะครับผมก็ ไปเสมอทางลูตันทาวน์ 0-0 แล้วไปเสมอเรดดิ้ง 1-1 ชนะเปรสตัน 3-0 เสมอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 1-1 เสมอ QPR 1-1 นะครับ แล้วก็มาดูทางเวสต์บรอมวิชนะครับ ของวาเลเรียนะครับฟอร์ม5เกมหลังสุดของพวกเขาเนี่ย เก็บชัยไว้ได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นครับส่วนสภาพความพร้อมของเกมวันนี้จะไม่สามารถใช้งาน เจ็คลิเวอร์มอร์ที่ติดโทษแบนนะครับหมดสิทธิ์ลงสนาม ด้านการจัดตัวเนี่ยคาดว่าน่าจะใช้ระบบ 3-4-3 ครับโดยที่3ประสานในแดนหน้าจะเป็น คาร์ล โรบินสัน จอร์แดน ฮิลกิลและคาร์เลนแกน ลงล่าประตูในเกมนี้นะครับ มาดูของทีมกันนะครับฟอเรสต์ผลงานเกมล่าสุดของพวกเขาก็ ยังไม่แพ้ใครก็จริงนะครับแต่ก็ชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นที่เหลือเสมอไปถึง4แมตช์เลย ส่วนสภาพความพร้อมของเกมวันนี้พวกเขาจะไม่มีแจ็คโคเบลนะครับที่ติดโทษแบน คาดว่า แกตองบงนะครับจะลงสนามแทนในตำแหน่งแบ็กซ้ายขณะที่แดนกลางได้ตัวไลอันเยส พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งครับ โดยเกมนี้คาดว่าจะได้ลง แทนที่ไบอันโอเจดานะครับด้วยการจัดทัพ คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับมิดฟิลด์ตัวรุกจะใช้โจลอยลีเบนแดนจอห์นสันนะครับคอยปั้นเกมสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างลูอิสแกปแบนครับ ลงล่าตะข่ายในเกมนี้ เจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชเนี่ยผลงานยังย่ำแย่นะครับเกมหลังสุดของเราเก็บชัยไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแต่ถ้าพลิกฟอร์มดูในบ้านแล้วต้องบอกเลยว่าพวกเขามีเกมในบ้านที่ดีนะครับ ขณะที่เยือนอย่างฟอร์เรนเนี่ยก็แข็งแกร่งเช่นกันผลงานเกมเยือน5นัดหลังสุดก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับถือว่าเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านได้แข็งแกร่งยอดเยี่ยมอยู่นะครับ ราคาเปิดออกมาเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งครบลูกนะครับแนะนำให้อยู่ ฝั่งรองนะครับ ทีมเยือนดีกว่าครับเนื่องจากผลงานของฟอร์เรสก็แข็งแกร่งแล้วก็ไม่แพ้เกมเยือนเลยครับ เปิดหน้าสู้กับเจ้าบ้านแน่นอนเน้นรับและรอสวนกลับงามๆนะครับ เกมนี้ผมมองว่าฟอร์เรสมาครับ กดลองฟอร์เรสได้เลยครับ ผมว่า ยัน เวสต์บรอมวิชได้ครับ ดูที่คู่สุดท้ายนะครับแอตเลติกบิลเบานะครับเจอกรานาด้านะครับผม ผลงานของทั้งสองทีมนะครับ แอตบิลเบานะครับ เสมอ3แพ้1ชนะ1นะครับก็ ถือว่า ผลงาน ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่จนเกินไปนะครับก็ ถือว่ายัง มีโอกาสนะครับใช้คำว่ามีโอกาสที่จะมี3แต้มนะครับส่วนของกรานาดานะครับเพิ่ง เปิดบ้านมารับการมาเยือนของเรอัลมาดริดนะครับ แพ้มาดริดไป4-1นะครับก็ ช่วงนี้เรอัลมาดริดนี่ฟอร์มดีจริงๆครับอยู่อันดับ1ของตารางก็มาออกไปเยือนเอสปันยอลแพ้ 2-0 แต่ว่าไปชนะเลวันเต้นะครับ 3-0 เสมอเกตาเฟ่เสมอ โอซาซูน่ามานะครับก็ ทางด้านเอสปันเบาเนี่ย4เกมมาแล้วที่พวกเขายังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยนะครับทั้งที่คู่แข่งก็ไม่ได้เจอเกมทีมที่หนักอะไรมากนะครับอย่างเกมล่าสุดก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับ ทีมในตารางแบบไร้สกอร์นะครับ ส่วนด้านของความพร้อมก่อนลงสนามเนี่ย มาเซลิโน่นะครับ กุนซือ ของแอปเปิลเบลนะครับมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมๆด้วยกัน4ราย เป็นนักเตะที่เดี้ยงยาวและไม่มีผลต่อการจัดทัพ และคาดว่าเกมนี้จะมา ด้วยผู้เล่นเซตเดิมครับลงบู๊ต่อเนื่องเพราะเป็นชุดนักเตะที่ดีที่สุดของสโมสรในตอนนี้นะครับหลักๆก็จะวางอินยักกี้กับลาอูกาเซียนะครับ สองกองหน้าเจ้าเก่านะครับที่บวกสกอร์ลงกันมาแล้ว5ลูกนะครับรับหน้าที่ควงแขนจบสกอร์กันเช่นเคยนะครับ ขณะที่แผงกลางก็จะขับเคลื่อนด้วย2มิดฟิลด์ต่างวัยอย่างอูไนเวนชิเดอร์และ ดานี่กาเซียนะครับคอยบังคับบัญชาเกมแดนกลางให้นะครับ มาดูทางด้านของกานาดานะครับ นอกจากจะสะดุดแพ้มา2นัดซ้อนแล้วล่าสุดโรเบิร์ตเมเลโนนะครับเทรนเนอร์ยังมีข่าวให้ร้ายให้กวนใจนะครับ เพราะต้องขาด2แข้งหลักอย่างบิกตอร์ดิอาร์ต กองหลังตัวเก่านะครับที่ได้รับบาดเจ็บไปแล้วก็มอนชูนะครับ กองกลางวัยรุ่นใจร้อนครับที่โดนใบแดงไล่ตรงออกไปจากสนามนะครับส่งผลให้เกมนี้จะเปิดทางให้2ผู้เล่นสำรองอย่างลาอูตอเรนเต้และยานเอเตกีนะครับจะลงทำหน้าที่ตามลำดับ ส่วนอีกหนึ่งจุดเนี่ย ที่คาดว่าจะเปลี่ยนแปลงก็คือ แดนหน้านะครับที่จะกลับมาใส่ชื่อของคอเก้โมลิน่านะครับดาวยิงจอมเก่านะครับในวัย39 ปีที่ นัดล่าสุดนั่งไปสำรองจะกลับมาควงแขนลุยซัวเรสนะครับ รอจบสกอร์ในระบบ 4-4-2 ครับแน่นอน ในเกมนี้ ก็ ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่า ผมว่าผลงานก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ก็ แต่กานาดาเนี่ยตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบแทบจะทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นที่แพ้มา2นัดรวดหรือ แม้กระทั่งสภาพล่าสุดที่มีทั้งตัวเจ็บและ โดนใบแดงเพิ่มเติมเข้ามานะครับ แต่ ผมว่าพวกเขามีสิทธิ์แชร์แต้มกลับบ้านออกไปได้นะครับ เพราะถ้าตัดเรื่องข่าวร้ายที่กวนใจออกไป พวกเขาก็ถือว่าเป็นทีมที่ พอไปวัดบดาได้เลยทีเดียว ยิ่งคู่แข่งที่เจอวันนี้คือแอปเปิลเบลเจ้าบ้านที่ฟอร์มบูดไม่แพ้กัน หลังจาก แอปเปิลเบลก็ไม่ชนะใครมา4นัดติดเหมือนกันนะครับ แล้วก็เพิ่งไปเสมอกับทีมบ๊วยมาครับ 0-0 นะมันยิงไม่ได้นะครับ ฉะนั้นถ้าเปิดให้แอปเปิลเบลต่อเนี่ย ผมว่าลองกรานาด้าเลยครับ กรานาด้ามาแน่นอนครับผม คู่นี้ผมให้กรานาด้านะครับ ก็ ถ้าสรุปนะครับ ก็จะมี ไมล์05นะครับ ก็ ไมล์05กายาลี่นะครับ ที่ให้ไป แล้วก็ฟอเรสนะครับ แล้วก็กานาดานะครับ ที่ให้ไป ต่อ2รอง2นะครับ ผมว่ามาแน่ถ้า เท่าที่วิเคราะห์กันมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไง ติดตามหรือว่าถ้าอยากจะ รู้ ทีเด็ดจะขอทีเด็ด ทีมไหนลีกไหนนะครับ แอดไลน์ ทักมาพูดคุยกันได้นะครับผม ก็ อยู่ตรงข้างล่างคลิปนะครับ สามารถคลิกหรือแอดมาได้นะครับ แอด lbs30 นะครับ สามารถทักมาพูดคุยกันได้นะครับ ก็วันนี้ก็ จบการนำเสนอไปนะครับ ก็ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เจอกันอีกทีนะครับ ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับผม แล้วเจอกันครับผม